ผมดรกรนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือโดรนนะครับ สำหรับบินการเกษตรนะครับ เนื่องจาก RD สองห้าห้าหนึ่ง ได้รับการยอมรับจาก เกษตรกรมากนะครับ โดยเฉพาะสวนทุเรียนนะครับ ได้รับการยอมรับมาก ใน ที่จังหวัด จันทบุรีแล้วก็ตราดแล้วก็ระยอง ชุมพร นะครับ ประปรายก็ทั่วประเทศนะครับตัวนี้ไปทั่วประเทศเป็นสารปลอดภัยนะครับ หลังจากที่ ผม ได้ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดก็ได้เริ่มที่จะไปเป็น ผู้ช่วย พ่อนะครับ ก็สร้างไร่ ขึ้นมานะครับ ไร่ก็ทำอ้อยทำมัน ลำดับต่อมาก็ประมาณสิบปีก็เลิกอ้อยไป นะครับเนื่องจากราคาไม่ค่อยดี หันมาปลูก มะม่วง น้ำดอกไม้นะครับ มะขามหวาน ต่อมาก็เป็นยางพารานะครับล่าสุดที่ปลูกยางพาราไปก็ประมาณสิบกว่าปีนะครับ ก็เลยมีความคิดอยู่ว่าที่ส่วนใหญ่จะเป็นภูเขานะครับเป็นที่สูงนะครับเมื่อก่อนจะมีต้นไม้เยอะหมู่บ้าน Bangkhen นะครับ ต้นไม้เยอะ ก็ต้นไผ่ต้น ไม้ยืนต้น มีแบบเป็นมองแล้วเป็นป่านะครับ แต่หลังจากที่ไป มาเมื่อปีที่แล้วนะครับไม่ค่อยได้กลับไร่เท่าไหร่นะครับ ไปเมื่อปีที่แล้วก็พบว่า ปลูก เขาเรียกว่าพืชไร่นะครับ ปลูกข้าวโพดกันเยอะ เป็น ข้าวโพดทั้งหมดเลยมองก็เป็น เขาเรียกกันเตียนโล่งเลยเป็นเป็นพืชเกษตร ชาวบ้าน ก่อนนั้นก็เคยทำงานที่ไร่นะครับแต่ปัจจุบันก็มา มาหันมาปลูกข้าวโพดเป็นของตัวเอง ข้าวโพดอาหารสัตว์ก็ มีความจำเป็น ในประเทศนะครับข้าวโพดก็ เอามาใช้ในการเลี้ยงไก่ ไก่ไข่ไก่เนื้อแล้วก็ พืชสัตว์อื่นๆสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะครับก็มีความจำเป็น ปัญหาส่วนใหญ่ ที่สูงก็จะมีปัญหาเพราะว่าใช้ ยาคุมยาฆ่านะครับ นักวิชาการก็พบว่ามีมีการปนเปื้อนในแม่น้ำนะครับถ้านำมาดื่มหรือว่าปลา สิ่งมีชีวิตต่างๆก็ได้รับผลกระทบนะครับสิ่งแวดล้อมต่างๆก็ มี ได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับไม่ว่าพืชพืชน้ำต่างๆหรือว่า น้ำไหลไปหาพืชเกษตรก็จะมี ผลเช่นเดียวกันนะครับ ก็เลยมีการต่อต้านมีมีการไม่เห็นด้วยจากหลายฝ่ายนะครับ RD สองห้าหนึ่ง ก็เลยมีประกาย ขึ้นมาว่า คิดขึ้นมาน่าจะมีการ มีส่วนแก้ไขปัญหาดินและน้ำ บน บนภูเขานะครับบนที่สูงนะครับซึ่งผมเคยอยู่ บริเวณนั้นมาหลัก สิบกว่าปีนะครับ ก็ เข้าใจดีนะครับว่า ชาวบ้านก็อาศัยแหล่งน้ำนั้น
ตกปรากฏกิน
ใช้อุปโภคบริโภคนะครับ
น้ำเยอะเลยนะ
โดย เราถ้าไม่มีเครื่องมือหรือเทคโนโลยีเหล่านี้ก็คงจะไม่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 สามารถที่จะ ทำได้นะครับ ลำพังใช้ กระตุ้นให้คน นำไปฉีด ทุกๆคนก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ เลยตัดสินใจ ซื้อโดรนมานะครับ สามตัวก่อนนะครับเดี๋ยวปลายปีก็จะมีการซื้อเพิ่มอีกนะครับ ก็นำไปฉีด ที่ไร่ของตัวเองก่อน กับพี่น้องนะครับ เป็นเป็นครอบครัวนะครับ ทำการเกษตรนะครับ ก็มีหลายร้อยไร่นะครับรวมๆกันแล้ว ก่อนอื่นก็จะทำให้พี่น้อง ได้รับ ความสำเร็จก่อน แล้วก็ส่วนส่วนตัวของผมก็ มี อยู่ตาม ส่วนหนึ่งนะครับ ก็มียางพารา พันสองห้าหนึ่ง มีมะม่วงแก้วขมิ้นนะ ครับ มีกระท่อม ที่เป็นของตัวเองนะครับส่วนพี่ชายก็มีข้าวโพด น้องๆก็มีข้าวโพดแล้วก็ชาวบ้านก็จะปลูกข้าวโพดกันเต็ม บริเวณ ภูเขาที่ โอบหมู่บ้านบางเบนนะครับ ในการใช้ยาคุมยาฆ่าก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับ เกษตรกร แต่ตัวที่ จะไปแตกเคมี จะต้องเป็นตัวที่ มีความสามารถได้จริงนะครับ RD สองห้าหนึ่ง มีมีผลต่อการแตกตัว ของธาตุ ไม่ว่าจะเป็นดิน น้ำและ อากาศหรือสารเคมีสารอินทรีย์อะไรต่างๆเขาก็จะมีการแลกเปลี่ยน ประจุบวก มีการทำให้สารต่างๆอยู่ในรูปของไฟฟ้าแตกโครงสร้างออกมาและนำประโยชน์ ไปใช้พืชก็จะนำประโยชน์ไปใช้ แล้วก็จะมีแตกพิษออกมาก็ จะไม่เป็นพิษต่อสัตว์น้ำ สัตว์บก หลังจากฉีดเนี่ยจะพบว่าเกิดไส้เดือนเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นทางออกของการ ฟื้นฟูระบบนิเวศ บนภูเขา ระบบการทำเกษตร ที่สูงหรือแม้แต่การทำเกษตรทั่วไป ก็ มีความสำคัญและมีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่ปุ๋ยไม่ใช่ยา ตัวนี้เป็น มีความสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการ การแตกตัวของปฏิกิริยาเคมีต่างๆนะครับ เป็นสารปลอดภัย ทำให้ดินและน้ำดี ฟื้นฟูดีนะครับ ส่วน ตกลงไปในพืช ถูกถูกพืชส่วนไหนส่วนนั้นก็เจริญเติบโตนะครับ พืชที่ มีมีให้ผลเราก็ฉีดไปที่ผล พืชที่มีปัญหาที่ใบหรือว่า ฟื้นฟูใบบำรุงก็ฉีดไปที่ใบ นะครับ ส่วนโดรนนี้เราจะฉีด สูงประมาณ ยางพาราเราจะใช้ความสูงประมาณสิบ สิบเอ็ดถึงสิบห้าเมตรนะครับเพื่อหลบเลี่ยง ความสูงของของยางพารา ครับดร.กรนะครับก็ ครั้งนี้ครั้งที่ห้านะครับ เป็นการฉีดด้วยโดรน นะครับ ยางพาราที่ฉีดด้วยโดรน มุมนู้นนะครับมุม แรกซ้ายมือก่อนเข้าไร่นะครับ ก็เริ่มเขียวทั้งพื้นที่แล้วนะครับ ด้านขวานี่ก็ฉีดไปไปได้หลายครั้งนะครับ ก็ จะเป็นการทดสอบว่า RD สองห้าหนึ่ง มีผลต่อการเจริญเติบโต ของใบ ได้อย่างเด่นชัดนะครับ แต่ทีนี้ต้องมาตามดูว่า น้ำยางจะไหลมากน้อยเพียงใด แต่ มีแนวโน้ม ไหลมากขึ้นนะครับ จาก ผลการกรีดของ คนกรีดในไร่นะครับ ยางพารานี่ก็มีอายุ ค่อนข้างที่จะ ยืน พอสมควรนะครับ อาจจะถึงร้อยปีสองร้อยปีนะครับ ถ้าทำดีๆ แต่ถ้า ระบบ เกษตรทั่วไปนะครับ ก็จะ มีอายุประมาณสัก ให้ผลผลิตประมาณสักยี่สิบ ปียี่สิบกว่าปีนะครับ ก็จะ หยุดการให้ผลผลิตแล้วก็ขายเป็นเนื้อไม้นะครับ แต่โครงการนี้เป็นโครงการที่ จะทำให้ต้นยาง มีอายุยืนมากที่สุดนะครับ ก็จะ ปล่อยให้กิ่ง ออก ตามธรรมชาตินะครับ ถ้าได้ไซส์กรีดแล้วก็จะกรีด ต้นหนึ่งก็จะกรีดหลายจุดนะครับ แต่ในการให้ปุ๋ยก็คงจะแตกต่างจาก ระบบ การผลิตยางทางวิชาการเดิมนะครับ ก็จะเป็นการเน้น ระบบอินทรีย์เป็นส่วนใหญ่นะครับ อาจจะมีการให้ปุ๋ยเคมีบ้างเป็น เหมือนเหมือนระบบ จี อี พี ของ การควบคุมการผลิตนะครับ น้ำยางที่ได้ก็จะ มีความฟูเหมือนซาลาเปานะครับ จะไม่มีความเหี่ยวเหมือน ก่อน ก่อนที่จะใช้ตัวนี้ก็จะมีคุณภาพความถ่วงจำเพาะ น้อยนะครับ ค่าความถ่วงจำเพาะก็ประมาณยี่สิบกว่านะครับ แต่หลังจากใช้ก็ประมาณสักสาม สามสิบสาม ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากสาร RD สองห้าหนึ่ง เคยไปทดสอบที่ศูนย์วิจัยยางพาราฉะเชิงเทรานะครับ ก็ ทดสอบสองปี กับ เจ้าหน้าที่ของศูนย์วิจัยนะครับ ได้ได้ใบรับรองมานะครับ ในเว็บไซต์ กรสุขเกษม ดอท คอม นะครับ ก็จะมีผลการทดสอบมา ยางพาราถ้าต้นทุนต่ำแล้วก็ มี น้ำยางเยอะผลผลิตเยอะ แล้วก็อายุยืนก็จะทำให้เกษตรกรอยู่ได้นะครับ วิธีการนี้เป็นวิธีการทดสอบด้วยด้วยโดรนนะครับ โดรนก็จะขึ้นบนยอด ยาง ชั้นบรรยากาศประมาณสักหกเมตรห่างจากยอดนะครับก็จะขึ้นบินโปรย RD สองห้าหนึ่ง สองร้อยห้าสิบ ซีซีต่อ หนึ่งร้อยลิตรนะครับ ก็จะทำให้อากาศด้านบน ซึม เข้าไปในใบมากขึ้นทำให้กระบวนการสังเคราะห์แสงมีมากขึ้นสังเกตว่าจะมีหลังหลังจากฉีดประมาณสิบวันจะมีสีเขียว ออยู่ในระดับ สมบูรณ์ ไม่ต้องการธาตุเพิ่ม ทั้งพื้นที่นะครับ จะมีแนวโน้มใบใหญ่ขึ้นแล้วก็ผิวของลำต้นก็จะ สะอาดขึ้นนะครับที่เป็นลายตุ๊กแกหรือว่า ไลเคนขึ้นก็จะลดลงตะไคร่น้ำก็จะลดลงนะครับ ต่อไปก็จะพ่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ระยะเวลาในการพ่นก็จะ อยู่ประมาณสองปีก็น่าจะสรุปได้ เป็นที่ชัดเจนนะครับ ใบยางก็จะใหญ่ขึ้นแต่ช่วงนี้ ยังยังกำลังตั้งตัวอยู่ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กค สองห้าหกห้านะครับ เดี๋ยวมีการฉีดต่อไปก็จะมาดูลักษณะอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะใช้โดรนขนาดเล็กถ่ายภาพเก็บ ภาพวันนี้แล้วก็จะเอาไป อินเสิร์ตใน ในในวิดีโอนะครับ เราจะเก็บหลักฐานเป็นวิดีโอนะครับ
ปลูกไอ้ปลูกกระท่อมปลูกเงาะปลูกลองกองปลูกทุเรียนไว้พ่นอาดีนี่
อ่า
รู้สึกว่าดีหมด
อ่าได้ผล
ได้ผลทุกอย่าง
ชัดเจนนะครับ
อ่า
ฉีดสองครั้งได้ผลชัดเจน
ได้ผลชัดเจน
เออโอเค
ใบกระท่อมนี่เหมือนใบตองควง
ผลเห็นผลแตกต่างกันเลย
เหมือนใบตองควงเลยไปดูใกล้ๆได้เลย
เออ อ๋อ
ไปดูใกล้ๆได้เลย
ความหมายคือใบกระท่อม
ใบใหญ่ใบขยายใหญ่
เหมือนใบเหมือนใบตองควง
เออ ใบใหญ่
นะครับ เดี๋ยวจะใช้โดรนเล็กเก็บภาพนะครับ
เออ
เห็นว่าใช้กับยาง
เออ
น้ำยางไหลดีใช่ไหม
เออน้ำยางออกดี
เออเนี่ย
น้ำยางไหลดีตั้งแต่ใช้
อ่า
แล้วน้ำยางขาว
ก็
ขาวฟอดเลยฟูเวลาเขา
กรีด
นี่แหละครับ
กรีดกรีดไหลตามมีดทันทีเลย
จะ
อ่านี่คนกรีดอะ
อ่า
ครับ
ว่าไง
ทำให้มีรายได้เพิ่ม
ครับ
เท่าตัว และทำเป็นตัวอย่างกับผู้ชมเป็นเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกร
ยาง ยางไหลเยอะแน่นอน
ครับ
ครับได้เยอะแน่นอน
ครับครับได้เยอะแน่นอน
ครับ รับประกัน
รับประกันเลยว่า ได้ผลจริงเป็นตัวอย่างที่ดีท่านที่ต้องการหาซื้อ RD สองห้าห้าหนึ่ง นะครับก็มีใน ออนไลน์นะครับ
ครับ
เมื่อวานนึกมาลูก
ก็มี ที่นี่ด้วยนะครับถ้าแวะเวียนมาที่วังเบนเนี่ย
ที่โรงเรียนนะมี
มาถามหาสวน ลุงแต้วประโนก
เออถอยหน่อยหนึ่งถอยหน่อยหนึ่งก็ได้กล้อง
นะ สวนผู้ใหญ่ฉลองนะ
หัวหน้ามา หัวหน้ามาไม้
ที่ที่ดูแล ทำไร่
ครับ
กับ ชาวบ้านวังเบนมานานเนาะ
ครับ
สามสิบสี่สิบปีนะครับก็แวะเวียนมานะครับ ก็คงสมบูรณ์แล้วเนาะ
ครับผม
อ่านักบินคุยสักหน่อยไหมนักบินนะมา เออ
อะไรครับ
เออนี่นี่ก็นักบินโดรนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับก็
ครับ
หลังจากบินไปสองรอบเนาะ
ครับ เห็นความแตกต่างเยอะเลย
เห็นความแตกต่างเลยอืม
กระท่อม ต้นกระท่อมนี่โอ้โหแตกใบ
อืม
จากจากต้นเล็กนิดเดียวใบนะ
ครับ
สองรอบ ดูใบโอ้โหใบใหญ่มาก
อืม
สมบูรณ์มาก
ระบบการเจริญเติบโต
ครับ
สม เขาเรียกว่าแข็งแรงทุกส่วน
ใช่
ทั้งรากทั้งใบ
ครับ
อัตราการเจริญเติบโตการแตกยอดก็แก่เร็วเป็นใบจริงเร็ว
ครับ ใช่
เขียวชอุ่มเลยเนาะ
เขียวเขียวครับเขียว
เขียว เมื่อก่อนมารู้สึกจะ
อ่า
ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่
ไม่เขียวฮะอันนี้รู้สึกเขียวเข้มขึ้น
อืม อ่า
อ่า สมบูรณ์ขึ้น
สังเกตดูเขียวทั้งพื้นที่เลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันที่จะทำให้ต้นไม้เขียวได้
อ่า อืม
โดยการประหยัดต้นทุนลดการใช้ปุ๋ย
ใช่
อ่า
ครับ
ทางเลือกทางทางเลือกนี้ก็เอ่อเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ อันนี้ก็จะมีการฉีดโดรนใช่ไหมครับ
เดี๋ยวฉีดโดนครับครั้งที่สามพรุ่งนี้ครั้งที่สาม
อ๋อ ได้ได้
ครับ
รักษาระยะห่างของคุณ สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา